สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา นวัตกรรมใหม่ โฟร์ อิน วัน เครื่องฟอกอากาศ Manager รุ่น พี ซี โอ ฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อราแบคทีเรีย ดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รักษาง่ายไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อย ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหาร น้ำมันมะพร้าว Manager
แถลงการเครือข่ายประชาสังคมกัญชากัญชงเพื่อประชาชน เรื่องกำหนดการเลือกตั้งไม่ให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติด และมีกฎหมายควบคุมอย่างเหมาะสม ตามที่เครือข่ายประชาสังคมกัญชากัญชงเพื่อประชาชน ซึ่งประกอบไปด้วยผู้แทนกลุ่มต่างๆ อันได้แก่แพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย หมอพื้นบ้าน นักวิชาการ ผู้ป่วย ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ วิสาหกิจชุมชน เกษตรกร ผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรม เจ้าของผลิตภัณฑ์ ผู้ประกอบการ ศิลปิน และนักเคลื่อนไหวภาคประชาสังคมด้านสุขภาพ ตลอดจนประชาชนทั่วไป ได้มารวมตัวกันในวันนี้ เพื่อเป็นการยืนยันว่า มีผู้ได้รับประโยชน์จากกัญชาในด้านทางการแพทย์ สุขภาพ และเศรษฐกิจอยู่ในสังคมไทยอยู่จริง และรวมตัวกันเพื่อแถลงการข้อเท็จจริงในสถานการณ์ที่นักการเมือง และพรรคการเมืองได้โกหกและบิดเบือนต่อประชาชนในประเด็นดังต่อไปนี้ ประเด็นแรก นักการเมืองที่อ้างว่าคัดค้านกัญชาเสรี และต้องการให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติด ทั้งๆที่พรรคการเมืองเหล่านั้นได้มีส่วนร่วมในฝ่ายนิติบัญญัติที่นำมาสู่การปลดล็อกกัญชามาแล้วทั้งสิ้น พรรคการเมืองที่กลับลำอ้างว่าจะนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีกในวันนี้ เช่นพรรคเพื่อไทย พรรคประชาธิปัตย์ พรรคก้าวไกล และพรรคอื่นๆ ได้เคยส่งตัวแทนของพรรคตัวเอง เข้าไปทำการศึกษาในคณะกรรมาธิการวิสามัญของสภาผู้แทนราษฎร แล้วสรุปมาเป็นผลการศึกษาเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรอย่างชัดเจน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ว่าเห็นควรให้ปลดล็อกกัญชา กัญชง และกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดทุกประเภท และให้ควบคุมโดยใช้เพียงกฎหมายลำดับรองเช่นประกาศหรือระเบียบกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้น นอกจากนั้นพรรคการเมืองที่หาเสียงว่าจะนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดในวันนี้ ซึ่งรวมถึงพรรคเพื่อไทย พรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาชาติ และพรรคก้าวไกล ยังได้เคยลงมติเห็นชอบเป็นมติรัฐสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการพิจารณาประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ ที่ไม่กำหนดให้กัญชาและกระท่อมให้เป็นตัวอย่างของยาเสพติดประเภทใดๆทั้งสิ้นอีกต่อไป และถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยเช่นกัน ต่อมาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน และได้มอบหมายให้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่ประธานแทน ซึ่งในคณะกรรมการชุดดังกล่าวนี้มีผู้แทนกระทรวงสาธารณสุขเพียงสี่คนจากสามสิบสี่คนได้ลงมติเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เห็นชอบให้ปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติด คงเหลือแต่สารสกัดจากกัญชาที่มีสาร ที เอช ซี เกินกว่าร้อยละ ศูนย์จุดสอง ของน้ำหนักยังคงเป็นยาเสพติดต่อไป โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ซึ่งมติของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนั้นสอดคล้องและเป็นไปตามผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญของสภาผู้แทนราษฎรฉบับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และยังเป็นไปตามอำนาจหน้าที่ซึ่งได้มอบให้ไว้ตามกฎหมายของประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบอย่างท่วมท้นมาแล้วทั้งสิ้น การปลดล็อกกัญชาหลังวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ผู้ใช้กัญชาเพื่อรักษาโรค สามจุดแปดห้า ล้านคน ซึ่งส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดใช้กัญชาอย่างผิดกฎหมาย เพราะแพทย์ไม่จ่ายกัญชาให้ และประชาชนไม่เข้าถึงกัญชา ผู้ป่วยเหล่านี้ไม่ต้องถูกจับกุมอีกต่อไป ไม่ต้องถูกรีดไถอีกต่อไป และไม่ต้องเสี่ยงต่อสารพิษในการซื้อกัญชาใต้ดินอีกต่อไป การปลดล็อกกัญชาในครั้งนั้นยังเป็นผลทำให้มีนักโทษในความผิดเกี่ยวกับกัญชาได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสรภาพจากเรือนจำคืนกลับสู่ครอบครัวทันที สามพันเจ็ดสิบเอ็ด คน และได้รับการลดโทษอีก หนึ่งพันสี่ คน และศาลได้จำหน่ายคดีกัญชาที่อยู่ในศาล เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คดีออกจากสารระบบ ต่อมาเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า พรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล พรรคประชาธิปัตย์ และพรรคอื่นๆ ได้ลงมติเห็นชอบกับร่างพรบกัญชากัญชงของพรรคภูมิใจไทย อย่างท่วมท้นถึงร้อยละ เก้าสิบสอง โดยกฎหมายฉบับนี้ได้ระบุถึงเหตุผลเอาไว้อย่างชัดเจนว่า เพราะประมวลกฎหมายยาเสพติดไม่ได้กำหนดให้กัญชาเป็นยาเสพติดอีกต่อไป พรรคการเมืองที่ได้ลงมติเห็นชอบในวาระรับหลักการนี้ย่อมทราบดีอยู่แก่ใจแล้วว่าที่จำเป็นต้องมีกฎหมายพรบกัญชากัญชง เพราะกัญชานั้นไม่ได้เป็นยาเสพติดตามประมวลกฎหมายยาเสพติดตามมติของรัฐสภาแล้ว ต่อมาสภาผู้แทนราษฎรได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาปรับปรุงแก้ไขกฎหมายกัญชากัญชงจำนวน ยี่สิบห้า คนจาก แปด พรรคการเมือง ซึ่งรวมถึงตัวแทนจากพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล พรรคประชาธิปัตย์ พรรคเสรีรวมไทย และพรรคอื่นๆ เพื่อทำให้กฎหมายมีการควบคุมอย่างรัดกุมขึ้น เทียบเคียงกับการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การควบคุมยาสูบ และการควบคุมพืชกระท่อม เป็นผลทำให้เพิ่มบทบัญญัติจาก สี่สิบห้า มาตรา เป็น เก้าสิบห้า มาตรา จนเป็นที่ยุติและนำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่สอง แต่แทนที่พรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรจะช่วยกันเร่งพิจารณาพรบกัญชากัญชงของคณะกรรมาธิการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว กลับใช้วิธีไม่เข้าประชุมเพื่อทำให้องค์ประชุมไม่ครบ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพียงเพราะมีวาระซ่อนเร้นเพื่อทำให้ไม่มีกฎหมายระดับพระราชบัญญัติในการควบคุมกัญชากัญชงทั้งระบบใช่หรือไม่ โดยปรากฏเป็นหลักฐานในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสามครั้งสุดท้าย พบว่าค่าเฉลี่ยของการไม่เข้าประชุมสภาผู้แทนราษฎรของพรรคการเมืองน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง เช่น สสของพรรคเพื่อไทยไม่เข้าประชุมร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสอง สสพรรคประชาชาติไม่เข้าประชุมร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสองสาม สสพรรคเสรีรวมไทยไม่เข้าประชุมร้อยละ หกสิบ สสของพรรคประชาธิปัตย์ไม่เข้าประชุมร้อยละ ห้าสิบสองจุดแปดเจ็ด สสพรรคชาติไทยพัฒนาไม่เข้าประชุมร้อยละ ห้าสิบ จนกระทั่งสภาผู้แทนราษฎรหมดวาระและไม่สามารถพิจารณากฎหมายให้เสร็จทันได้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า พรรคการเมืองที่กำลังหาเสียงอ้างว่าไม่ต้องการกัญชาเสรี แต่ในความเป็นจริงนักการเมืองเหล่านี้ในขณะที่เป็นสสกลับไม่มีความรับผิดชอบ ไม่ให้ความร่วมมือที่จะเร่งให้มีกฎหมายเพื่อควบคุมกัญชาทั้งระบบเสียเองใช่หรือไม่ พฤติการที่ย้อนแย้งเช่นนี้ย่อมถูกตั้งคำถามเป็นข้อสงสัยว่านักการเมืองเหล่านี้หวังผลให้กัญชาเสรีเพื่อใช้ในการโจมตีทางการเมืองในระหว่างการเลือกตั้งโดยไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชนใช่หรือไม่ ยิ่งไปกว่านั้นบางพรรคการเมืองที่หาเสียงว่าจะนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดนั้นล้วนเป็นการหาเสียงที่ไร้ความรับผิดชอบขัดแย้งกับการกระทำของพรรคตัวเองที่ผ่านมาแล้วทั้งสิ้น ประเด็นที่สอง การหาเสียงบิดเบือนว่าแม้นำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดแต่พรรคการเมืองต่างๆยังคงสนับสนุนกัญชาทางการแพทย์ หรือแม้แต่บางพรรคอ้างว่าจะเปิดพื้นที่นันทนาการได้นั้นขอยืนยันว่าข้อเสนอเหล่านี้ขัดแย้งกับสภาพข้อเท็จจริงในประเทศไทยอย่างสิ้นเชิง เพราะแพทย์ส่วนใหญ่ไม่จ่ายกัญชาให้ประชาชน และคนไทยได้ใช้ประโยชน์จากกัญชาอย่างมหาศาลมีประโยชน์ต่อสุขภาพของตนเองที่ไม่ควรกลับไปเป็นยาเสพติดอีกต่อไป เพราะนอกจากงานวิจัยจะได้พบว่ากัญชาเสพติดยากกว่าเหล้าและบุหรี่แล้วยังมีประโยชน์ในทางการแพทย์และสุขภาพซึ่งตรงกันข้ามกับเหล้าและบุหรี่อีกทั้งกัญชายังมีบทบาทในการส่งเสริมสุขภาพและลดความเสี่ยงได้หลายโรคต่างจากเหล้าและบุหรี่นอกจากนั้นกัญชายังมีบทบาทในการช่วยลดปัญหายาเสพติดที่รุนแรงอีกด้วย โดยปรากฏหลักฐาน ผ่านการสำรวจนิด้าโพลระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระบุว่าประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปเคยใช้กัญชาเพื่อรักษาโรคร้อยละ หกจุดเก้าสี่ หรือประมาณ สามจุดแปดห้า ล้านคน แต่เมื่อพิจารณาจากผลการศึกษาติดตามสถานการณ์การใช้กัญชาและการให้บริการกัญชาทางการแพทย์ระยะที่สองในประเทศไทยซึ่งรายงานโดยศูนย์ศึกษาปัญหายาเสพติดพบว่าในขณะที่กัญชาเป็นยาเสพติดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นผู้ป่วยส่วนใหญ่ใช้กัญชาอย่างผิดกฎหมาย โดยใช้กัญชานอกระบบกระทรวงสาธารณสุขมากถึงร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสี่ หรือประมาณ สามจุดหก ล้านคน มีกัญชาใช้รักษาโรคที่อยู่นอกประกาศกระทรวงสาธารณสุขมากถึงร้อยละ แปดสิบสาม หรือประมาณ สามจุดสอง ล้านคน ซึ่งหมายความว่าประชาชนส่วนใหญ่ใช้กัญชารักษาโรคด้วยตัวเองอย่างผิดกฎหมายและไม่ได้จ่ายโดยแพทย์ แต่ถึงกระนั้นประชาชนจำนวนมากที่ใช้กัญชาอย่างผิดกฎหมายที่ผ่านมาก็ยังได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลเพราะ ผลการศึกษาพบว่าผู้ป่วยที่ใช้กัญชาในประเทศไทยมีอาการป่วยดีขึ้นถึงดีขึ้นมากร้อยละ เก้าสิบสาม หรือประมาณ สามจุดห้าแปด ล้านคน และมีผู้ที่ลดหรือเลิกการใช้ยาแผนปัจจุบันมากถึงร้อยละ ห้าสิบแปด หรือประมาณ สองจุดสองสาม ล้านคน ซึ่งหมายความว่ากัญชาสามารถรักษาได้หลายโรคลดค่าใช้จ่ายในด้านสุขภาพสร้างความมั่นคงทางยาในครัวเรือนและสามารถดูแลสุขภาพด้วยการพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น กัญชาจึงไม่ควรกลับไปเป็นยาเสพติดอีก ประชาชน ประชาชนจึงไม่ได้ต้องการกัญชาทางการแพทย์ที่ผูกขาดโดยกลุ่มทุนทางการแพทย์เท่านั้น เพราะประชาชนต้องการกัญชาเสรีทางการแพทย์ เพื่อใช้ประโยชน์ให้เป็นของประชาชนในการพึ่งพาตนเองได้ด้วย โดยในปัจจุบันมีประชาชนได้ปลูกกัญชาจำนวนมากมีผู้ประกอบการผู้ประกอบการสร้างโรงงานการผลิตอุตสาหกรรมกัญชากัญชงที่ได้มาตรฐาน และได้ก่อให้เกิดผลิตภัณฑ์กัญชากัญชงจำนวนมากซึ่งรวมถึงเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์สมุนไพรอาหารผลิตภัณฑ์อาหารผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยารักษาโรคที่มีความปลอดภัยและมีประโยชน์โดยขึ้นทะเบียนกับองค์การอาหารและและยามากถึง สามพัน รายการ มีผู้ประกอบการคลินิกกัญชาและร้านกัญชาซึ่งได้รับ การยืนยันว่ามีประชาชนสนใจทั้งจากผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ สามารถสร้างเศรษฐกิจใหม่ของประเทศอย่างชัดเจนอีกทั้งยังได้รับความสนใจในการลงทุนทั้งจากในประเทศและต่างประเทศตลอดจนทำให้เกิดโอกาสในการส่งออกผลิตภัณฑ์กัญชากัญชงไปยังต่างประเทศอีกด้วย
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง